สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเรือมีไอเดียพ่วงบ๊อบแม็กอาร์ตี้เสนอแลกเวิร์ดกับเลเวอร์ มีรายงานว่าแมนซิตี้ของเรานะครับจริงจังมากนะครับในการที่จะคว้าตัวทางด้านฟลอเรียนเวิร์ตกองกลางอนาคตไกลของทางด้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับถึงขั้นที่จะแนบสองแข้งอย่างเจแม็กอาร์ตี้แล้วก็ออสการ์บ๊อบให้กับทางด้านเลเวอร์คูเซ่นเป็นข้อเสนอนะครับทีมทอล์กนะครับเปิดเผยว่าหนึ่งในผู้เล่นที่มีแนวโน้มย้ายออกจากแมนซิตี้นะครับ หลังสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับก็มีทางด้านเควินเดอบรอยน์เพราะว่าหมดสัญญาพอดีและทางเป๊ป กัวเดียล่านะครับจำเป็นต้องตามหาทายาทคนใหม่เพื่อสืบทอดในตำแหน่งนี้นะครับ แน่นอนว่าเวิร์ดนะครับเป็นเบอร์ต้นๆของลิสต์รายการที่เป๊ป กัวเดียล่าอยากได้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวเพิ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับยังเหลือศักยภาพเหลือเฟือให้ขัดเกลารวมทั้งเซนส์บอลทางไม่แพ้เควินเดอบรอยน์นะครับนอกจากนี้นะครับของดีที่แนบมาทั้งบ๊อบปีกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีดีกรีทีมชาตินอร์เวย์หรือว่าเจมส์แม็กอาร์ตี้ดีกรีทีมชาติอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด ดูเป็นประโยชน์ในระยะยาวของเลเวอร์คูเซ่นเช่นกันนะครับโอ้โหถ้าเกิดว่าแมนซิตี้ของเราต้องเสียผู้เล่นสองคนเพื่อแลกเวิร์ด รวมถึงเสียเงินด้วยเนี่ยโหแอดมินไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นการตัดสินใจของทีมนะครับ มาดูข่าวที่สองกันต่อ มอตต้ารับยูเว่เจอเรือผิดเวลาไปหน่อย เตียโก้ มอตต้านะครับกุนซือของยูเวนตุสนะครับยอมรับว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีของสโมสรที่ตอนนี้นะครับผลงานกำลังย่ำแย่ในการที่เผชิญหน้ากับยอดทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตอนนี้แต่ว่ายืนยันว่าพวกเขาพร้อมที่จะลงสนามรับมือยอดทีมจากอังกฤษในเกมแชมเปี้ยนลีกนะครับ กุนซือของยูเวนตุสนะครับได้กล่าวอย่างนี้นะครับว่าผมไม่คิดว่าเราอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ว่าเราจะลงสนามในเกมนี้เหมือนที่เราทำเสมอมาโดยพยายามหยุดพวกเขาจากการเล่นฟุตบอลในแบบของพวกเขาและเล่นสไตล์ของพวกเราเองซึ่งในวันพุธนี้นะครับแมนซิตี้ของเราจะเจอกับทางด้านมาลายูเวนตุสนะครับทีมจากอันดับสิบเก้าที่จะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจากอันดับสิบเจ็ดนะครับมีแปดคะแนนเท่ากันรวมห้านัดแรกต่างแค่ผลประตูได้เสียเท่านั้นนะครับ มาดูข่าวต่อมานะครับน่าสนไหมเทเลกราฟเชียร์เรือล่าตัวกามาล่าแทนโรดี้เดอะเทเลกราฟนะครับสื่อดังของเกาะอังกฤษนะครับออกโรงเชียร์ให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับดึงตัวทางด้านบูบาก้ากามาล่ากองกลางตัวรับวัย ยี่สิบห้า ปีของแอสตันวิลล่าไปทำหน้าที่ขัดตาทัพแทนโรดี้ในช่วงมกราคมนี้นะครับ เรือใบสีฟ้าของเรานะครับมีปัญหาอย่างมากนะครับหลังการขาดหายไปของโรดี้ที่ได้รับบาดเจ็บรุนแรงบริเวณหัวเข่าจนต้องพักรักษาตัวหลายเดือน ล่าสุดนะครับจอห์นเพอร์ซี่จากเทเลกราฟนะครับออกโรงนะครับเชียร์ให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เดินหน้าคว้าตัวทางด้านกามาร่ามิดฟิลด์จากแอสตันวิลล่าเพราะว่าแข้งชาวฝรั่งเศสนะครับทำผลงานส่วนตัวได้อย่างยอดเยี่ยมในการเล่นให้กับแอสตันวิลล่านะครับแถมการเล่นของกามาร่านะครับยังคล้ายคลึงกับทางด้านโรดี้ด้วยนะครับซีซั่นนี้นะครับกามาร่านะครับได้ยกระดับผลงานของตัวเองนะครับได้อย่างโดดเด่นทั้งการลงไปเชื่อมเกมจากแนวรับรวมถึงคุมจังหวะบอลในการเล่นแม้ว่าประสบการณ์ของเจ้าตัวนะครับเป็นรองโรดี้แต่ว่าฝั่งกามาร่าได้ความสดใหม่และลูกดุดันซึ่งน่าจะเป็นทางออกที่ดีให้กับเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับ น่าสนใจนะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจนะครับและที่สำคัญนะครับรู้ทางบอลพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดีถ้าเกิดว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับได้กามาร่ามานะครับแน่นอนว่าไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนั้นเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วนะครับและเจ้าตัวก็เจอมาเกือบทุกทีมในพรีเมียร์ลีกแล้วด้วยนะน่าสนใจเป็นอีกหนึ่งลิสต์รายการที่น่าสนใจเลยนะครับอ่ะเอาละครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินได้นำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรพูดคุยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ